สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นชิ้นส่วนที่อาจารย์ให้ความสนใจมาก นะคะแล้วก็ อยากมาที่นี่นะรู้สึกว่ามีความคุ้นชินกับศิลาจารึกหลักนี้มากนะคะซึ่งศิลาจารึกหลักนี้ได้จากปราสาทตาเมือนธมนะคะแกะสลักด้วยหินทรายขนาดสูง สี่สิบแปด เซนติเมตรซึ่งถือว่าเป็น อักษรขอมโบราณ นะอักษรขอมโบราณภาษาเขมรและสันสกฤตระบุ นะระบุมหาศักราช ที่ เก้าร้อยสี่สิบสอง ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ พบที่ระเบียงคดด้านทิศใต้ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ นะคะคำจารึกเนี่ยได้กล่าวถึงการปักหลักเขตที่ดิน นะ เมืองสิทธิปุระนะคะเมืองสิทธิปุระ การถวายสิ่งของและข้าทาสแก่เทวรูป ในเทวสถานและการสาปแช่งผู้ทำลายเทวสถาน นะศิลาจารึกนี้นะคะทั้งเป็นกล่าวว่า เมือง การกำหนดอายุนะคะการกำหนดอายุและการถวายแด่ข้าทาสบริวารแด่เทพเจ้า ตลอดจนถึงได้กล่าวสาปแช่งนะคะแก่บุคคลที่มาทำลายศาสนสถานแห่งนี้ด้วยนะคะดังนั้นนะใครก็ตามที่คิดที่จะทำลายศาสนสถานโบราณเนี่ยก็จะถูกการสาปแช่งจากบรรพบุรุษเหล่าพราหมณ์แล้วก็ผู้กระทำพิธีกรรม ในการก่อนนะฮะดังนั้นจึงต้องเป็นข้อที่ควรระวัง อย่างมากเลยนะคะการที่เราจะเข้าไปในศาสนสถานไม่ว่าแต่เป็นพนมรุ้งเมืองต่ำแล้วก็ตาเมือนธมตาเมือนตุ้ยปราสาทศรีขอรภูมิปราสาทยายเหงา เทวสถานทุกที่ที่สร้างขึ้นโดย บรรพบุรุษนะแล้วก็มีการ จารึกแล้วก็กล่าวสิ่งเหล่านี้ไว้จึงเป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังอย่างมากนะคะ ในการที่จะเข้าไปทำลายหรือจะเข้าไป กระทำการมิดีอย่างไรก็ตามนะก็จะมาจากศิลาจารึกเหล่านี้นะ